สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนยนาอีกครั้งนะคะ ในรายการ PPS News ค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปล้วงลึกนะคะ แล้วก็เกาะติดนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่ Homepro สาขาสุขสวัสดิ์เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกันว่าสาขานี้เขามีอะไรดี แล้วก็ทำงานไปถึงตรงไหนแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน คุณปุรินคะ
ครับ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมามีปัญหาหรือเปล่าคะ
จริงผมว่าทุกไซต์ก็ต้องเจอเนาะไอ้ปัญหาโควิดที่ผ่านมาเนี่ย คือมันจริงมันมันเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีเลยแหละใช่ไหมครับตั้งแต่กุมภาเป็นต้นมาเนี่ยเราก็เจอปัญหาแล้ว อย่างตัวก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนจะเป็นรูปอาคารอย่างเนี้ยเราก็ขึ้นโครงสร้างแบบโอ้ต้องเร่งกันทำงานน่าดูแต่สิ่งสำคัญที่เราต้องการคือแรงงานใช่ไหมครับ แรงงานเนี่ยก็จะหายไปในช่วงของโควิด ถัดถัดมาเนี่ยก็เรื่องของวัสดุวัสดุในการลำเลียงวัสดุในการส่งส่งวัสดุเนี่ยอันนี้ก็มีปัญหาแน่นอนครับ
แล้วมีการจัดการกับปัญหายังไงบ้างคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ
ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าก็จะเป็นเรื่องของการบริหารอยู่สองเรื่องเนาะเรื่องแรกก็คือเรื่องของบริหารเรื่องความเสี่ยงของโรคที่เกิดขึ้นน่ะคือเราไม่สามารถเข้าไปจัดการได้เพียงแต่ว่าเราเกาะติดสถานการณ์พวกนั้นได้แล้วเราก็ร่วมมือกับทางผู้รับเหมาเพื่อที่จะ control area พื้นที่ของเราเนี่ยให้ปลอดภัยแล้วก็ทำตามกฎที่รัฐเขาให้มาทุกอย่างนะครับแล้วก็ประกอบกับนโยบายส่วนกลางของบริษัทของ PPS เองหรือของเจ้าผู้รับเหมาเองเนี่ยเรื่องนี้ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยเข้ามากระชับแล้วก็เข้ามาเข้มงวดในการดูแลจัดการมากขึ้นครับ
ตอนนี้เราอยู่กับพี่ปุรินค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ปุรินค่ะมาถึงในช่วงถามตอบของเรานะคะ
ครับ
เมื่อกี้หนูเห็นพี่ปุรินแล้วแบบใจคอไม่ดี ใจคอไม่ดี เห็นครั้งแรกก็พรหมลิขิตหรือเปล่าพรหมลิขิตหรือเปล่า
โอ้โห โอ้
พี่ปุรินขาช่วงถามตอบของเรานะคะเราจะมีคำถามทำไมผู้ชายรวยถึงมีแฟนสวยคะโอ้
ครับ ครับ โอ้ย
ย
โอ้อารมณ์นี้ยากนะคือมันมันต้องทำตัวเองให้รวยก่อนนะ
อารมณ์นี้ยาก เช่นเช่นเช่น
เรื่องของเรื่องโอ้แต่ปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยผู้หญิงต้องชอบครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าเขาเรียกว่ารวยสุขภา
ถูกต้องครับถูกต้อง
พอ่าแล้ววันนี้เรามีของดีอะไรอยากจะมาอวดอวดสาวๆไหมคะ
จริงแล้วเนี่ยอาวุธที่สำคัญของการเป็นอาชีพ consult นี่คือปากกาของดีที่สุดเลย
อ่า
รู้ว่าปากกาหนึ่งด้ามเนี่ยเซ็นเงินไปกี่สิบล้านแล้วอะ
<laughs> การเงินมีปัญหาใส่ชุดมาหาป๋านะคะ
โอเค ถูกต้องครับ
ป๋าบุรินทร์มีแค่ปากกาแท่งเดียวนะคะ สามารถเซ็นเช็คไปได้หลายร้อยล้านไปแล้ว นี่
โอเคครับ
นี่ขนาดไม่ค่อยกล้าตอบนะคะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
อ๋อชื่อป๊อปอายครับผม
พี่ป๊อปขาทำไมผู้ชายรวยถึงมีแฟนสวยกันทุกคนเลยคะ
อืม ผมมองว่ามันมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะหรืออะไรพวกนี้หรอกครับมันเป็นมันเป็นเรื่องของ
อ๋อใช่ค่ะ <laughs>
ของความรักหรือว่าเป็นเรื่องของความเข้าใจกันส่วนตัวมากกว่าใช่ครับมัน
เออ มันใช่ค่ะค่ะ มันเป็นเรื่องเนาะ
มันจะใช้เรื่องของเงินเรื่องของอะไรเนี่ยมันมันไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ครับใช่ครับมันน่าจะ
ใช่ค่ะพี่ พี่พี่ป๊อปพูดถูกค่ะ
น่าจะเรื่องของความเข้าใจกันมากกว่าระหว่างคนสองคนครับมันมัน
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อย่าอันนี้มันเป็นเหมือนเป็นค่านิยมที่
ใช่ ผิดผิดอะเนาะ
ใช่ใช่แต่คนเราเนี่ยคือมันต้องใช้ความเข้าใจในการรักกันแหละจริงนะใช่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพวกทองพวกเงินอะไรเนี้ยมันเป็นปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะ
ไม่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  ไม่ครับมันเป็นแค่สิ่งที่มาที่หลังกับความเข้าใจเฉยๆใช่ครับคุณต้องเข้าใจก่อน
อืม ใช่ไหมคะ หนูจะถามว่าทำไมผู้ชายรวยถึงมีแฟนสวย นี่พี่กินแฟนตัวเองเข้าไปหรือเปล่า
เชิญถามทางนู้นก่อนเลย
อ่ะงั้นถามพี่ทีมก่อน
จริงๆไม่ผมว่าไม่รวยก็มีแฟนสวยได้นะครับ
ไม่รวยก็มีแฟนสวยได้นะครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เออมันอยู่ที่เอ่ออะไรนะคารมพูดคุยอารมณ์ขัน
อ่า อ่า
อื มเพราะผู้หญิงบางคนก็ไม่ได้เลือกผู้ชายที่หน้าตาก็ได้หรือ่เงินทอง
นี ค่ะ งั้นขอสักหนึ่งคารมได้ไหมสมมติว่าจีบหนูอะ
อ๋อผมอยากจะถามว่าพอจะมีเข็มกันได้ไหมครับ
ว่า เข็มกับได้ ไม่มีอะค่ะ
อ๋อพอดีพอผมเห็นหน้าพี่แล้วใจผมจะขาดครับ
โอ๊ยมาถามพี่เบนบ้างดีกว่า
ครับ
พี่เบนค่ะทำไมผู้ชายรวยถึงมีแฟนสวย
อ่า น่าจะเป็นความมั่นคงนะครับ
อ่า
อ่า
อันนี้ดูมีหลักการดูวิชาการ
อย่างเดียวเลยครับ
อย่างเดียวเลยเหรอ วันนี้เรามีของดีอะไรมาโชว์ไหม
แข็งของดีของผมนะครับ
ใช่
นี่เลยครับ Big Pack
บิ๊กแพ็คผู้หญิงเห็นผู้หญิงก็รู้ว่าคุณมีความมั่นคงในเรื่องของการกินแน่ๆ ใช่ไหมคุณจะไม่อดตายถ้าเกิดว่าไปกับพี่
ใช่แน่นอน ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเรามี
ใช่ครับ รู้ทุกแหล่งครับผม
อ่า
อ่า
นี่ อันนี้เขาเรียกว่ารวยอาหาร เออ รวยบุฟเฟ่ใช่ไหมคะ
ครับผมแน่นอนเลย
มี มีบุฟเฟ่ไหนที่ทีเด็ดบ้างเผื่อสาวๆใน PPS แบบว่า อุ๊ย เห็นพี่เบนแล้ว อุ๊ย
นี่ครับย่างเนยข้างไซต์นะครับ
ย่างเนย อุ๊ย
ข้างไซต์นี่ได้ทุกเย็นจริงๆ
อืม
แนะน
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าสาวๆ คนไหนที่มาไม่ถูก อยากจะมากินด้วยพร้อมไหม
ำครับผมพระประแดงครับพระประแดงพระประแดงบิ๊กซีสุขไม่ใช่
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่ Homepro สุขสวัสดิ์นะครับ
อ่า
ข้างซ้ายของเราเลย
อ่า พี่เบนพร้อมเลยใช่ไหมพร้อมพร้อมเป็นสปอนเซอร์เลยใช่ไหมคะ
พร้อมครับพร้อม พร้อมครับ พร้อมมากเลยใช่
นะคะพร้อมพาสาวมาแต่ว่าสาวจ่ายให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคน เนยนานะคะ ได้พาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปล้วงลับตับแตกแล้วก็ไปเกาะติดสถานการณ์นะคะ กับ Homepro สาขาสุขสวัสดิ์นั่นเองค่ะ เอาไว้ใน PPS News นะคะ ครั้งหน้าเราจะพาทุกท่านไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนยนาขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอไปเล่นกับพี่ๆกันก่อนนะคะ เพราะว่าในวีคนี้เนี่ยน่าจะมีคนรวยเยอะนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ดีและด่วน คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ เรื่องความรักเราก็ช่ำชองขยัน แต่ว่าเรื่องงานพอเห็นเป็นพุงเขาใส่